สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับช่องนายน้อยนานาสาระอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็หนาวแล้วนะครับ อา อากาศหนาวแล้วนะครับ ต้นบอนสีของเราก็ ยังสดชื่นดีอยู่นะครับเพื่อนๆ นะครับ ต้นนี้ พาเพื่อนๆมาชมนะครับ บอนสี ยังสดชื่นกันอยู่นะครับ นี่เป็น สองฝั่งโขงนะครับ สองฝั่งโขง สดชื่นกันอยู่นะครับ ช่วงหน้าหนาวเราก็หาภาชนะรองก้นกระถาง แล้วก็ เติมน้ำด้วยนะครับ เขาจะได้ ไม่พักตัวนะครับ ชุ่มชื้นตลอดนะครับ นี่ก็เป็นชายชนนะครับ ชายชน นะครับ อันนี้ก็เป็น ลูกไม้นะครับ ลูกไม้ ดำแดงนะครับ ก็สดชื่นดีนะครับ ก็ นะครับ หน้าหนาว บอนสีของเราก็ สามารถที่จะสดชื่นอยู่นะครับ พาเพื่อนๆมาชม นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ มาอัปเดต บอนสีที่สวนเล็กๆของผมนะครับ เป็นมุมเล็กๆพอได้ พักผ่อนนะครับ เวลาว่างนะครับ ทำเป็นมุมเล็กๆ เพราะว่าพื้นที่ นะครับ พื้นที่มันที่บ้านมัน ไม่พอนะครับ พื้นที่ไม่มากนะครับ ก็ทำเป็นมุมเล็กๆวันนี้ก็ จะ พาเพื่อนๆ มาดูบอนสีที่ เอฟ มาใหม่นะครับ เอฟ มาใหม่นะครับ ก็เป็น นะครับ ตัวนี้นะครับณเมืองนนท์นะครับ บอนสีณเมืองนนท์นะครับ เป็นบอนสีที่ ปีที่แล้ว ก็คนตามหากันเยอะนะครับ แต่ปีนี้ก็ คนก็ยังตามหากันเยอะอยู่นะครับราคาก็ ยังถือว่า ไม่ตกนะครับก็ยัง อยู่ในระดับที่ หลักพันเลยนะครับถ้า ด่างสวยๆนะครับเราก็เอาต้นเล็กนะครับ ตามทุนของเรานะครับ ตามทุนของเรานะครับ ก็เก็บสะสมไป นะครับ ต้นสองต้นค่อยๆไปนะครับ อพอได้ชื่นชมพอได้ เลี้ยงนะครับ วันนี้ก็ มาอัปเดต บอนสีที่ ซื้อเข้าสวนใหม่นะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน นะครับณเมืองนนท์นะครับณเมืองนนท์ ส่วนต้นอื่นก็สดชื่นกันดีนะครับหลายๆต้นนะครับ หลายๆต้นก็สดชื่นกันดีอยู่นะครับ นี่ก็ พาเพื่อนๆมาชม บอนสีตอนเช้าแล้วก็ จิบกาแฟไปด้วยนะครับ ยังไงก็ ขอให้เพื่อนๆมีความสุข ในการเลี้ยงบอนสีนะครับ นะครับ เป็น สิ่งที่ ให้เราได้คลายเครียดได้พักผ่อนนะครับ นี่ก็เป็น ชายชนเบบีนะครับที่ผม แค่เคี่ยวไว้นะครับก็ กำลังงอกเลยนะครับชายชนเบบี นะครับ ยังไงก็ฝาก ติดตามช่องเล็กๆด้วยนะครับ ลาเพื่อนๆทุกคนแล้วนะครับขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขในกิจกรรมในวันหยุดวันนี้ ในอาทิตย์นี้นะครับ สวัสดีครับ